มาครับคุณผู้ชมใครที่หากระบะตัว E ยกสูงสี่ประตูเกียร์ manual ไว้ใช้อยู่นะฮะวันนี้ผมมีให้แล้วคุณผู้ชมได้สีเทาดำด้วยคันนี้บอกเลยว่าสุดจริงนะครับสีสวยหายากนะฮะเป็นตัวโฉมหน้าล็อกโคหน้าหล่อนะครับคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันจัด แบบครบคุณผู้ชมใครสนนะครับราคาดีด้วยสี่แสนกว่าเองนะฮะกระซิบบอกนิดนึงนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจหารถไว้ใช้อยู่สีนี้นะตามผมไปต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะมีกระบะเข้าใหม่หนึ่งคันอยากจะให้คุณผู้ชมดูนะสภาพแรกเข้าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมจัดมาให้ดูใครที่กำลังตามหาสีเทาดำนะฮะสีหายาก บอกเลยในท้องถนนเนี่ยโหหาคนขับได้น้อยมากนะสีนี้นะครับอันนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะนะฮะ Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ คูณยี่สิบ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่บอกราคาก่อนเลยเป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับ Prerunner เกียร์ manual นะใครที่หารถเกียร์ manual ไว้ใช้ขับสบายขับสนุกนะครับประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับประมาณนี้เลยนะใครอยากได้นะครับตามผมไปดูรายละเอียดได้เลย รถเพิ่งเข้ามานะครับผู้ชมกระจงกระจังหน้านี่สวยงามนะฮะสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ดำ piano black ดีไซน์นะครับทรงรังผึ้งแบบนี้ระบายอากาศค่อนข้างดีไฟนะครับมีการเปลี่ยนหลอดมาให้เฉยๆนะแต่โคมไฟเนี่ยแท้เดิมคุณผู้ชมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับซีลเซิร์นไม่มีรั่วแน่นอนนะครับคันนี้ ติดไปให้นะฮะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะฮะด้านในนะโคมไฟเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับจัดมาให้แล้วนะฮะไฟตัดหมอกคู่ล่างมีคิ้วขอบมาให้สวยๆนะฮะคันนี้แบตอ่อนผมเลยต้องสตาร์ทรถไว้คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตให้คุณผู้ชมคันนี้นะเพิ่งมานะครับทะเบียนห้าแปดเก้าศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับสีเทาดำนี่สีนะฮะสวยๆเดิมๆคุณผู้ชมนะครับสันเหลี่ยมตัวฝาโปร่งคมๆแบบนี้นะครับซุ้มล้อโป่งล้อนะฮะเรียบเนียนแบบนี้เลยมาพร้อมกับแม็กขอบสิบเจ็ดยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด คุณผู้ชมดิสเบรก เอ บี เอส นะครับคู่หน้านะกระจายแรงเบรก อี บี ดี หรือว่าเสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบเลยคุณผู้ชมนะครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณผู้ชมยางปีเก่าแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะฮะนี่ยางแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ โช้คอัพช่วงล่างนะครับให้คุณผู้ชมดูนะโช้คเดิมนะครับช่วงล่างเดิมนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับขนของบรรทุกนะผมบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนและดูกระจกเดิมแท้คุณผู้ชมไม่มีเปลี่ยนนะฮะ กระจกตัวโตโยต้าแท้เลยนี่เห็นไหมนี่มีคำว่าโตโยต้าชัดเลยนะครับ เอ่อตัวนี้กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะแล้วก็เป็นได้เป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะด้านข้างปั๊มรีโวมาหล่อๆแบบนี้นะฮะกันทรงกันสาดมาเต็มนะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะบันไดดำด้านสวยๆสีนี้หายากคุณผู้ชม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นสี่ประตูด้วยนะคันนี้นะครับแล้วภายในกว้างนะครับนั่งสบายแน่นอน มีสัญลักษณ์โตโยต้าโต้รามนะครับผมกระจกปั๊มโตโยต้าทุกบานนะฮะคันนี้จัดเครื่องเสียงมาให้แล้วแบบครบๆด้วยคุณผู้ชมนะฮะนี่ไม่ต้องไปทำแล้วเครื่องเสียงผมให้แล้วนะฮะมีบอกแบตนะฮะค่าแบตนะครับผมครบคันติดตั้งไปให้ครบนะฮะเปิดปิด ให้คุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะสวยมากนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู คันนี้ต้องเก็บงานเก็บเบาะเก็บอะไรอีกนะคุณผู้ชมนะฮะ ขายด้านภาพให้ดูซอกน็อตก่อนเลยคุณผู้ชมนี่ไม่เห็นไม่ขันนะฮะ นะครับเพจตรงพื้นนะฮะปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้ใหม่ๆเลยคุณผู้ชมแล้วดูแผงประตูสวยๆนะฮะตรงนี้ติดตั้งนะครับลำโพงมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ อย่างดีเลยคุณผู้ชมนะครับติดนอกเนี่ยสามสี่หมื่นนะนะครับแต่ผมจัดไปให้แล้วไม่ต้องไปติดเพิ่มเครื่องเสียงดีแน่นอนใครกลับบ้านนะครับใช้ช่วงเทศกาลนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับโครงสร้างตัวรถนะฮะเป็นสิ่งสำคัญเวลาเราเลือกซื้อรถมือสองนะคุณผู้ชม นี่โครงสร้างต้องดีแบบนี้นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเล่มไม่ชำรุดสูญหายคุณผู้ชมแล้วดูซอกน็อตเสาบีนะครับไม่เคยถอดเคยขันน็อตเบอร์สิบเอ็ดจากทางโตโยต้านะครับ อันนี้คือเดิมเลยเบาะนะครับภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะเดี๋ยวตัวเบาะเดี๋ยวส่งสปาขัดสีให้คุณผู้ชมนะครับ มีคราบเลอะคราบลายเดี๋ยวผมฆ่าเชื้อโรคอบโอโซนให้นะครับเส้นสายตัวเบาะนะครับนี่สันเหลี่ยมตัวเบาะยังนูนๆเต่งๆอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่างานดีสุดๆนะฮะแล้วดูด้านหลังนะครับเบาะแถวสองปรับพับได้แมนนวลนะฮะยกขึ้นยกลงได้แบบนี้เลยปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับตัวนี้ที่วางแขนพักศอกมีไปให้แบบครบนะฮะเดี๋ยวผมกำลังอยู่ในขั้นตอนการทำความสะอาดอยู่นะครับเบาะอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ขายตามสภาพแน่นอนคุณผู้ชมนะครับมีการจัดการให้อยู่แล้วพวกฝาปิดพวกอะไรพวกนี้ก็ถอดมาเช็คทำความสะอาดให้นะครับฝาฝาเก่ามันแตกนะนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนฝาใหม่ให้เลยคุณผู้ชม นะครับแต่มาตรงประตูสวยๆแบบนี้นะครับผมลำโพงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงจัดไปให้แล้วแบบครบๆสิ่งที่ขาดผมจัดไปให้เรียบร้อยนะฮะเนี่ยซอกน็อต นะครับพวกอะไรพวกนี้นะครับเดิมหมดคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับรถผมรถรถดีรถสวยอยู่แล้วนะฮะ นี่ให้ดูสีก่อนเลยสีก็แรงแล้วคุณผู้ชมนะครับจะไปหาได้ที่ไหนนะฮะราคานี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะฮะคานคัสซีตรงสวยนะครับตัวนี้นะฮะ สวยเดิมๆแบบนี้เลย ไฟท้ายนะฮะไม่แตกไม่ร้าวเปลี่ยนหลอดไฟมาให้แล้วเป็นหลอด แอล อี ดี นะฮะ ด้านในนะครับ สว่างสดใสแน่นอนคุณผู้ชม กันชนเดี๋ยวผมต้องเก็บให้นะกันชนมีรอยบุบมานะครับแต่ไม่ถึงโครงสร้างชนไม่ถึงโครงสร้างแน่นอนเสียหายแค่กันชนคุณผู้ชมนะครับตัวนี้คือกันชนเดิมเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะมือเปิดรถนะครับสีโครเมียมไฟเบรกโดยสารสแตนเล่นะครับโลโก้มาเต็มนะครับตัว E และดูด้านท้ายคุณผู้ชมนะครับรางน้ำสปอร์ตเมทอาร์คสวยงามชัดเจนนะครับไม่ชนลึกถึงโครงสร้างนะครับ อาจจะแค่ถอยชนนะที่กันชนตัวนี้บุกไปนะครับถอยชนนะฮะ อ่าไม่มีปัญหาเรื่องชนหนักมาแน่นอนนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมแท้จากโรงงานปั๊มโตโยต้ามาขอยึดขอเกี่ยวนะครับเป็นโลโก้โตโยต้าทั้งหมดคุณผู้ชมนะครับตัวนี้สวยจริงนะฮะในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มและสวยจัดนะครับ ในด้านข้างตัวรถนะฮะรางน้ำตัวนี้แน่ติดแคลรี่บอยมาเดี๋ยวผมทำความสะอาดคราบกาวให้คุณผู้ชม เนี่ยให้ดูรางน้ำพวกนี้สวยคมอยู่เลยนะครับ ยางนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับคันนี้คัสตรงคัสซีเดิมแท้แน่นอนนะฮะ ชุดเครื่องเสียงติดมาให้ใต้เบาะเรียบร้อยนะครับลำโพงลำโพงอะไรต่างๆนะฮะจัดมาให้ครบหมดแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทำความสะอาดนะแต่ผมจัดจัดมาถ่ายก่อนเลยคุณผู้ชม นะครับเอามาถ่ายให้ผู้ชมดูก่อนเลยนะฮะมีอะไรทำบ้างตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมบอกหมดแจ้งหมดอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะใหม่ๆแบบนี้ ตัวนี้นะครับผมเป็นกล่องแอมนะ นี่ด้านล่างตรงนี้ เสียบสายเดินเข้าแบตให้เรียบร้อยผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวซอกน็อตพวกซอกอะไรพวกนี้เดิมแน่นอน นะครับ มีแค่ติดตั้งเครื่องเสียงตัววัดบูทวัดอะไรนะครับติดมาให้เพิ่มอยู่แล้วผู้ชมนี่ สวยๆแบบนี้นะฮะโครงสร้างดีมาก นะครับแถมประตูนะครับกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบคุณผู้ชมนะครับที่วางแขนพักศอกเป็นผ้านะฮะนิ่มๆเลยมือเปิดได้โครเมียมนะครับลำโพงลำโพงบูทวัดครบนะครับตัวเบาะตึงๆแบบนี้เป็นเบาะผ้านั่งสบายแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ จริงๆอ่ะถ้าถามถึงเรื่องความสบายเนี่ยผมเลือกเป็นเบาะผ้านะโดยส่วนตัวผมนะ แต่ว่านะครับ มันจะดูแลยากนิดนึงนะฮะฝุ่นมันชอบเกาะนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากได้เบาะผ้าเอาไปหุ้มหนังซื้อผ้าหนังมาหุ้มก็ไม่กี่บาทไม่กี่ตังค์นะครับตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมมีติดตั้งวัดบูธมาให้ด้วยนะฮะนี่บอกแสดงสถานะครบเลย กุญแจไขเสียบคุณผู้ชมนะครับ เครื่องเสียงดีมากนะฮะ นี่เครื่องเสียงดีนะ ให้ฟังเบาๆพอถ้าเปิดดังเนี่ยมันจะหนักไปหมดนะฮะ ผมก็ปรับไม่เป็นเหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้คือลูกค้าเดิมเขาติดมานะฮะนี่จัดไปให้แล้ว นี่นะครับ ปรับได้หมดคุณผู้ชม แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมหน้าจอ หน้าปัดนะครับเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงแบบนี้นะฮะก็ดูได้ง่ายนะครับน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้คุณผู้ชมหน้าจอนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับผมตัว E นะ นี่เชื่อมต่อบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ แอร์เป็นระบบ manual นะฮะวัดแบตมีมาให้คุณผู้ชมนะครับวัดแบตนะ นี่ติดมาให้เพิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับ outlet charge นะครับใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชม นี่สวยๆแบบนี้เกียร์ manual นะครับหก speed มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะฮะเบรกมือ manual นะครับ ตัวนี้ไฟบอกสถานะ Airbag ติดครบกล่อง cool box ด้านในแอร์เย็นเพลงเพราะ นี่เก็บของนะฮะประวัตินะครับดูเช็คได้เลยนะฮะ คันนี้รถบ้านนะคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่รถหน่วยงานนะรถบ้านแน่นอน นะครับติดลำโพงมาแบบนี้นะฮะกระจกตัดแสง manual นะครับ ประมาณนี้ออปชั่นจะไม่ได้เยอะนะเน้นขนของเน้นใช้งานมากกว่าคุณผู้ชมนะครับออปชั่นออปชั่นไม่ต้องเยอะนะฮะ เราไปขับลุยๆอยู่แล้วนะครับผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วเครื่องเสียงจัดไปแบบครบๆใครกลับบ้านช่วงเทศกาลเอารถคันนี้ไปเปิดเครื่องเครื่องเสียงเปิดเพลงได้เลยนะครับไฟก็จะติดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเครื่องคุณผู้ชมนะฮะ เครื่องยนต์นะครับผมเป็น เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลล้วนนะครับผมก็ เครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่าเดิมแน่นอนนะฮะคอท่อมีการเปลี่ยนมานิดหน่อยนะครับผมคอท่อไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ว่าการท่อเนี่ยมีการตกแต่งมานะครับเป็นท่อเหล็กเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ เครื่องเนี่ยนะครับค่าน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มไม่มีควันไหลนะครับแน่นอนคันนี้นะวัดบงวัดบูธติดตั้งให้เรียบร้อยอันนี้ เป็นตัวเกี่ยวกับชุดเครื่องเสียงนะครับ ติดมาให้เพิ่มนะฮะต่อกับแบตเรียบร้อยสายมาตรฐานมากผู้ชมนะครับทำดีนะนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้เลยเครื่องยนต์นะสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับโครงสร้างต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะ ซอกลงซอกน็อตปีกนกซ้ายขวานะครับผมไม่มีรอยขันรอยถอด โครงสร้างสวยมากผู้ชมนะครับพัดลมทำงานปกติสายพานทำงานปกตินะครับของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้นะฮะเพียงแค่บอกผมโทรหาผมเซลหนวดได้เลย ปีสิบเก้านะครับจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเลขแผ่นเพจเลเบลตรงกันจัดไว้จากเราเล่มเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับตัวฝาเครื่องไม่มีรอยถอดแกะนะฮะ ใหม่ๆเลยผู้ชมแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์นะครับยางรองพวกนี้ใหม่มากนะฮะสปอตเดิมเลยสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับ คันนี้ฝาเดิมปั๊มโตโยต้ามานี่มีตาปั๊มโตโยต้าแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ใครสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมเซลล์หนวดออโต้ได้เลยนะฮะก่อนที่จะติดจองนะคันนี้สีหายากด้วยนะครับลำโพงไม่ต้องไปทำด้วยแล้วนะฮะจัดให้แบบครบนะครับใครสนใจรีบติดต่อ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการนะครับหรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะฮะขึ้นเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับของแถม warranty มีให้ครบคุณผู้ชมจะตรวจรถจะอะไรมีให้ครบนะฮะวันนี้ใครสนใจรีบเลยติดต่อหาผมโทรจองรถไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ